สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูน หรือตอนนี้ชาวชาติธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงิน ความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณเป้าหมายแห่งความสำเร็จ เป้าหมายแห่งชัยชนะในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่ของความอบอุ่นภายในครอบครัว คนที่ห่วงใยคนที่ผูกพันคนที่ผูกมัด ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความหลอกลวง หรือเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลง มีคนที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของตัวเราไม่ได้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่เป็นพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวง ความไม่ได้จริงใจคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่ใน8เหรียญ8เหรียญความทุ่มเทความตั้งใจ การที่เราอาจจะมีการที่มีแบบแผนและเป้าหมายวันข้างหน้าของเรา ในวันที่เป็นปัจจุบันของเรามีไพ่ของวิ่งตาม การวิ่งตามเขาคนนั้น ในวันที่เราวิ่งตามหรือการที่ในวันที่เราทุ่มเทเพื่อเขาเท่าไหร่ เขาไม่เคยหันกลับมาเห็นค่า ไม่เคยหันกลับมามอง ในวันที่เรานิ่ง ในวันที่เราหยุดเดินตามเขาในวันนั้น จะมีคนที่กำลังแอบเสียใจ แอบเสียดาย แอบร้องไห้ในตอนนี้ หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่น้ำตาตกในตอนนี้เป็นไพ่ของ Judgment Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาลามาจากหรือการที่มีการที่คนคนหนึ่งที่มีผลวิบากกรรมที่ผ่านมาได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แล้ว ไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณดูแลเขาในทุกๆเรื่อง คุณดูแลเขาในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการดูแลการห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกนะครับเป็นพลังงานไพ่การปกปิดกับความรู้สึก กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีการที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งหรือมีใครที่ยังลืมเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้เป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันยังผูกมัดความรู้สึกที่ยังผูกพันทำไมยังถึงยังตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่รักเขารักเราหรือเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาในเต็มร้อย The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ผูกพันคนที่สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาหรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยคนที่คุ้นตาหรือคนที่คุ้นเคยกลับมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่คุณรู้ใจของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดใจสองดวงที่ยังดัดกันไม่ขาด ในความคิดมีพลังงานไพ่ความผูกพันและความรักที่ยังมีให้แก่กันอยู่นะเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่ยังเอาใจใส่ความรู้สึกที่ยังแคร์ซึ่งกันและกันคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสที่เราจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสและความรู้สึกในตัวของเราเองใหม่ความรู้สึกมันอาจจะมีห้วงเวลาและความรู้สึกบางความรู้สึกที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกหรือยังเอาเขาออกจากความคิดของเราไม่ได้เพราะกับสิ่งที่เรายังผูกมัดกับสิ่งที่เรายังผูกพันมีพลังงานไพ่ใน Obstacle เป้าหมายในวันข้างหน้าในวันข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอแต่คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและโฟกัสในเรื่องวันที่เป็นปัจจุบันและวางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ความสำเร็จที่เหนือความคาดหมายการเพิ่มศักยภาพการเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่เปลวเทียนแห่งความรู้สึกความเหงากำลังที่จะผ่านพ้นไปคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความรู้สึกในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่การโอบรับการผจญภัยในชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างคือการผจญภัยทุกสิ่งทุกอย่างคือการก้าวเดินไปวันข้างหน้าที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่คุณรู้ว่าความรู้สึกหรือการที่เราทำในหน้าที่ของเราความรับผิดชอบความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่พิมโทพิมโทคือความลับการปกปิดที่ซ่อนเร้นการเริ่มต้นนิมิตการยังรู้ในโชคชะตาอนาคตของคุณว่าจะเป็นเช่นไรการกำหนดในเส้นทางอนาคตในชีวิตด้วยตัวของเราเองมิตรภาพดีๆและการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับมีเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองหรือการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองใหม่มีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาเขายังคิดถึงคุณอยู่คิดถึงวันที่เคยเดินร่วมเดินในเส้นทางเดินร่วมเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณกับเขาที่มีบางเรื่องราวที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกันที่คุณกับเขาเข้าใจกันที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกมัดที่ผ่านมาที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาของเขาเขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกเสียใจมากในวันนั้นที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาเหมือนกลับมาคราวเนี่ยเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเขาจะไม่ยอมให้คุณห่างไปไหนจากเขาเพราะเขากลัวที่จะเสียคุณไปในตอนนี้นะความรักความผูกพันหัวใจที่พิสูจน์ในความรักในความสัมพันธ์คนที่รักกันเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่เรารักคนที่รักกันเขาจะมีความหวังในเรื่องอนาคตไปพร้อมๆกันความฝันความหวังและการร่วมเดินก้าวไปในเส้นทางเดินแห่งเรื่องความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเป็นความห่วงใยเป็นความผูกพันเป็นจิตที่ผูกพันเป็นใจที่ผูกมัดที่คุณกับเขาต่างยังมีจิตที่ผูกพันและใจที่ผูกมัดซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles เป็นไพ่แห่งการวางแผนหรือความนิ่งของคุณทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกหวาดหวั่นเพราะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนมีไพ่ของ3ถ้วย3ถ้วยคือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3กับอดีตที่ผ่านมาสำหรับบางท่านนะครับสำหรับบางท่านอาจมีปัญหาในเรื่องอารมณ์ความไม่เข้าใจการมุมมอง ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีคนที่ยังรอคอยมีคนที่ยังติดแงก หรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ในตอนนี้ของเขาหรือคนอดีตที่ผ่านมายังมีเรื่องราวค้างคาใจที่ในวันนั้นที่เขายังมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้ทำให้กับคุณหรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้สนใจหรือคนที่มีเจ้าของหรือคนที่ทำผิด กับเขาหรือการที่คนที่เข้ามาอาจจะไม่เชื่อใจเขานะมีพลังงานไพ่ใน5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่ชนะในวันนั้นกลับมาพ่ายแพ้ในวันนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นเรื่องชนะในเรื่องอารมณ์ของเขาในการที่จะเอาชนะคุณแต่ตอนนี้เขาจะยอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนมีพลังงานไพ่8ถ้วย8ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเหงาความเงียบเหงาความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือการที่ในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณหันหลังมีคนที่แงนมองไปในความรู้สึกมีคนที่กำลังคิดถึงหรือฝากความคิดถึงมากับเดือนกับดาวให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียใจในคำพูดวันนั้นที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจคุณที่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณในวันนั้นมีพลังงานไพ่9เหรียญ9เหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระคุณเป็นคนที่โฟกัสอะไรแล้วเหมือนกับที่เราหาสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะในวันหนึ่งที่ไม่มีเขาคนนั้นในวันนี้จะมีคนที่เห็นคุณค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณ Nine of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีมีคนที่อยากกลับมาขอโทษมีคนที่อยากพูดคำว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นการที่ใช้คำพูดหนึ่งมือที่3หรือการที่ใช้ อารมณ์รุนแรงกับคุณนะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่เข้มแข็งแล้วเป็นฝ่ายคุณที่ไม่สนใจเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มให้กับเขาเป็นฝ่ายเราที่สนใจเขามากกว่าในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่บอกตัวเองว่าคุณเข้มแข็งคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันที่เราเข้มแข็งในวันที่เราอยู่ได้จะเป็นฝ่ายเราที่กำลังตัดสินใจว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้หรือเราจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกเส้นทางเดินคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้ก็เหมือนความรักและความผูกพันที่คุณกับเขามีด้วยกันในวันนั้นที่ยังผูกพันที่ยังผูกมัดคือเขายังคิดถึงวันดีๆที่เคยเดินร่วมทางกับคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินหน้าก่อนทักทายก่อนติดต่อก่อนของง้อคุณก่อนเขาอยากส่งข้อความหาคุณแล้วอยากให้คุณตอบด้วยว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมยังรักเขาอยู่ไหมยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ คิดเยอะคิดมากและไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากในตอนเนี้ยเขาอาจจะไปได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไปเรียนรู้โลกใหม่ได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาไม่มีใครที่ดีเท่าคุณไม่มีใครที่เหมือนคุณไม่มีใครที่คอยแคร์เขาไม่มีใครที่คอยห่วงใยเขาได้เท่าคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่สี่เหรียญการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาหวงแหนหวงแหนในวันเวลาที่ห่างไกลหวงแหนในวันเวลาที่ไม่มีกันหวงแหนในวันเวลาที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วในตอนนี้เขาอยากกลับมาเดินหน้าเขาอยากมีทุกเรื่องราวสตอรี่เดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งในเรื่องที่เขาอยากคุยกับคุณในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันเรื่องความหวังเรื่องความอบอุ่นเรื่องความจริงเรื่องความชัดเจนของคนคนหนึ่งเขาอาจจะอยากคุยกับคุณในทุกเรื่องราวในทุกเส้นทางในทุกห้วงแห่งอนาคตในทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมยังอยากที่จะพร้อมกลับมาเริ่มต้นกันอีกหรือเปล่านะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับว่าเขาคิดถึงคุณไหมคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะสี่ถ้วยคือการที่ในวันหนึ่งที่หมดรักในวันหนึ่งที่หมดใจก็ต้องปล่อยกันไปหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดความอบอุ่นในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกตะกอนผลึกแห่งความคิดในตอนนี้ของเขาว่าใครคือคนที่ดีที่สุดว่าใครคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วยในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาแล้วมันเหมือนความเงียบเหงาในตอนนี้ของเขานะหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าความเหงารู้แล้วว่าความเหน็บหนาวรู้แล้วว่าเส้นทางเดินอันเหน็บหนาวอีกยาวไกลที่ไม่มีคุณมันเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่การกลับมาคิดการมีกำแพงของคุณทำให้เขารู้สึก หวาดหวั่นในตอนนี้นะว่าเขาคิดอะทบทวนอะว่าคุณจะเปิดโอกาสและคุณให้อภัยกับเขาหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนหรือเขายอมรับผิดในทุกๆเรื่องเขายอมรับผิดในทุกๆอย่างกับสิ่งที่เขาทำไปเขาอยากกลับมาชัดเจนเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณเขาอยากกลับมาเห็นในแววตาที่อบอุ่นแววตาที่คุ้นเคยแววตาที่จริงใจแววตาที่รักกันนะดีหายพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือในตอนเนี้ยมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณนะมีพลังงานไพ่ในเป้าหมายในความหวังเขาอยากมองโลกแห่งความเป็นจริงไปด้วยกันกับคุณเขาอยากมองโลกแห่งความที่ ความรู้สึกเดียวกันและการที่คุณเขามีเป้าหมายและสร้างทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินและการที่มีเงินเก็บในอนาคตในความรู้สึกของเขาและคุณนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญความตั้งใจหรือเขากำลังพิสูจน์ในตัวเขาเองว่าสามารถดูแลคุณได้นะมันมีหลายอย่างการดูแลใจของคนที่รัก การทุ่มเทการ support ในเรื่องการเงินใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดแต่มันจัดกับความรู้สึกไม่ของเขาไม่ได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามตัดใจจากคุณแล้วแต่ยิ่งตัดใจสักเท่าไหร่ผลแห่งการกระทำผลแห่งความรู้สึกและใจลึกๆของเขาเขารักคุณมากนะครับ เขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากนะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีไพ่พลังงานไพ่ The Hierophant หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยหรือการที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่ฝันถึงการคิดถึงการโหยหากันหรือการที่เขากำลังฝันถึงคุณในตอนนี้อยู่นะเขาฝันเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่มีคุณในชีวิตแต่ในวันที่เขาตื่นมาแล้วเขาไม่พบเจอคุณเขาเป็นฝ่ายที่เสียใจที่สุดในวันนั้นที่ทำไมในวันที่เขา อยู่กับคุณและเขาทำให้คุณได้ทำไมเขาถึงไม่ทำให้กับคุณในวันนั้น ในวันนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตามหาหัวใจและความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอยากให้คุณเปิดโอกาส เขาอยากให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาเดินหน้าในตอนนี้ของเขานะความทุ่มเททุกเรื่องราวและการกระทำในวันที่เราถึงเป้าหมายความชัยชนะของเรา มันมีเรื่องราวต่างๆดำเนินไปตามกาลเวลาและห้วงวันเวลาของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือการที่มีคนที่เอาใจคุณเติมเต็มให้คุณ เอาใจใส่คุณ หรือการที่เปลี่ยนไปของคนคนหนึ่งที่กลับมาเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคย ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์กับความรู้สึก แคร์กับหัวใจ หรือการที่เขาพยายามอ่านใจคุณอยู่ ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม ตอนนี้การที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจต่างฝ่ายต่างรู้ใจ จะมีพลังงานบางอย่างที่คุณกับเขาคิดถึงกันในวันที่คิดถึงในวันที่โหยหา คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกันที่คุณมีกับเขานะ ในความรู้สึกที่เวลาคิดถึงกัน จะโหยหากัน อยากทำเพื่อกับคนที่เรารักสร้างครอบครัวสร้างความอบอุ่นไปร่วมกันนะครับ เป็นไพ่ของความห่างไกล การเดินทางยิ่งห่างไกลทำให้เขารู้สึกถึงความ คิดถึงคุณและรู้ใจว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนในตอนนี้ เขาอยากเดินทางไปหาคุณหรือเขาอยากเดินทางมาหาคุณในตอนนี้มีไพ่ของ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ มันเหมือนทุกเรื่องราวเนี่ยในหัวของเขามีแต่เรื่องราวของคุณในวันที่เขาไปเรียนรู้และพบเจอว่าไม่มีใครที่จริงใจ ไม่มีใครที่ชัดเจนเหมือนคุณอีกแล้วนะในตอนนี้โอกาสที่น้อยเหลือเกินในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะว่ากลับเข้ามาแล้วมันความรู้สึกที่กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ สำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่รู้สึกผิดจริงๆและกลับมามีหัวใจเดียวกันในวันที่หมดรักหรือในวันที่หมดใจก็ต้องปล่อยสุดที่จะรั้งสุดที่จะยื้อก็ต้องปล่อยกันไปในวันหนึ่งที่เขาเห็นในความรู้สึกในความรักของเขาเขาจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์แต่ตอนนั้นน่ะคุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจของคุณว่าคุณยังอยากจะร่วม ในการกระทำกับเขาอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะหรือการที่มีพรหมลิขิตบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลพบเจอคู่คนที่จับมือเคียงข้างอยู่กันด้วยในวันเวลาที่ทุกข์เศร้าเสียใจเขาจะอยู่เคียงข้างคุณในวันที่สุขเราจะสุขไปด้วยกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ The Lover The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการพบเจอเหมือนความรู้สึก ถึงความรักความเอาใจใส่การมองตาการวิงวอนการอ้อนวอนแววตาที่ผูกพันแววตาที่รักกันแววตาที่แคร์กันคนที่รักไม่ต้องทำ ทุ่มเทหรือการที่กระทำในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุ่มเทและทำเพื่อคุณอยากจะทำเพื่อคุณบ้างในวันที่คุณทำเพื่อเขาในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของการแอบมองการแอบสืบการแอบส่องหรือการที่เขากำลังมองรูปเก่าที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันหรือรูปคู่กับคุณหรือการที่เขากำลังส่องโปรไฟล์ของคุณอยู่มีพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบความเจ็บปวดความทุกข์ใจความทรมานใจในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจมากไม่ได้บอกคำว่าเขารักคนที่เขารักอีกแล้วนะ King of Wands ราชาแห่งไฟความขยันความทุ่มเทความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทำในหน้าที่ของเขาในความทุ่มเทในเรื่องการงานเพื่อสร้างอนาคตในความรับผิดชอบเพื่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่8เหรียญการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างคือการลงมือทำในตอนเนี้ยเขาอาจจะแสดงให้คุณเห็นว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากกลับมาทำทุกๆอย่างที่ทำให้คุณผิดหวังในวันนั้นให้กลับมาเป็นดังเดิมมีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอังคารคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครคุณคือความรู้สึกเดียวที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ที่เขาเห็นในความรู้สึกในจิตวิญญาณในตัวของเขาในตอนนี้เขาจากคุณไปไม่ได้นะมีพลังงานไพ่เดอการเดินหน้าการมีเรื่องราวเดียวกัน victory ความสำเร็จการก้าวเดินทางไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปมีไพ่ของโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองมีไพ่ของคนที่มีความฝันและความหวังเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่พลังงานไพ่ The Fool นะครับการเริ่มต้นใหม่การเรียนรู้หรือการที่เป็นอิสระในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันแสงตะเกียงแห่งความเงียบเหงาความโดดเดี่ยวในตอนนี้เขารู้แล้วว่าในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยจากเป้าหมายที่ ไม่มีคุณอีกแล้วในตอนเนี้ยมันเหมือนเขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรในเส้นทางเดินที่ กว้างใหญ่ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณอีกแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด Queen of Cups ราชินีถือถ้วยการถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งคือความรู้สึกหรือหัวใจดวงนี้อยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่แคร์ให้กับคนที่รักกันการกลับเข้ามาพูดการกลับเข้ามาคุยการใช้ความรู้สึกคุยกันอย่าใช้อารมณ์คุยกันนะอาจจะเป็นการที่ได้มาพบกันได้มาพูดคุยกันได้มาเคลียร์ใจกันได้มาทำเพื่อกันอีกครั้งหนึ่งทุกเส้นทางเดินในความรักเราไม่ได้มาพบเจอกันง่ายๆการที่พบเจอกันแล้วให้รักษาใจของคนที่รักกันไว้นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนนะครับขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่ของ Queen of Pentacles Queen of Pentacles คือพลังงานไพ่ความนิ่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องการเก่งทางเรื่องการเงินของคุณนะเป็นไพ่ของการที่เราอยู่ได้ในวันหนึ่งที่โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่ในตอนเนี้ยมีคนที่อยู่ไม่ได้ในวันที่ไม่มีคุณ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านจิตใจของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความผิดหวังและความรู้สึกเดียวกันที่กำลังหวนคืนกำลังหวนกลับความรู้สึกที่สัมผัสกันได้ในตอนนี้ระหว่างคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit King of Wands ราชาการปรับความเข้าใจการมีแนวคิดเดียวกันการมีความหวังเดียวกันการทุ่มเทไปด้วยกันนะ King of Wands Queen of Wands ราชินีคู่กับราชา เป็นคนที่เติมเต็มและห่วงใยและพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันในทุกเส้นทางเดินแห่งอุปสรรคในวันข้างหน้าคนที่แคร์กันกำลังกลับมาคนที่ชนะในวันนั้นกำลังพ่ายแพ้ในวันนี้มีไพ่ของ3ดาบ3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดในหัวใจมันเป็นเช่นไรเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดที่เคยทำไว้คุณเขาอาจจะได้รับความเจ็บปวดที่ทวีคูณมากกว่าคุณเพราะผลแห่งการกระทำในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเสียใจที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดที่เคยทำให้คุณผิดหวังไปนะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจหรือการวนกลับหรือการหวนคืนหรือการลังเลหรือความไม่แน่นอนทุกเส้นทางเดินไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับตัวของเราเองนะการที่เรามีสติอยู่กับวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในวันหนึ่งที่พบเจอกันในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันการพูดคุยการเคลียร์ใจการเล่าเรื่องความรู้สึกการแคร์กับความรู้สึกการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการปิดกั้นหรือการแข่งขันหรือความทุ่มเทของคุณคุณเป็นคนที่ ปกป้องกับคนที่รักนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดวันที่รักกันยังไม่ใช่วันที่เริ่มต้นแห่งความรักวันที่อยู่ร่วมกันวันที่จับมือกันวันที่เคียงข้างกันวันที่ก้าวผ่านเดินตามห้วงวันเวลาและวันเวลาที่ไม่เคยรอใครอยากทำอะไร เคลียร์ใจอยากทำในสิ่งที่หวังเริ่มต้นนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกท่านนะครับ